ดินยุบยู่บ้านทงมังกว่ามเมื่อที1นึ่งแสนสาวพันตาแมปเขตสัมปทานขุดค้นเกือบปูตสัสและยังมีความเสี่ยงอีก3 5 0แสนพันตาแมปเกิดเหตุการณ์ที่เฮตให้หลายคนตกใจที่บ้านทงมังเมืองไซธานีนครหลวงเวนจันเมื่อพื้นดินเกิดการยุบตัวลงเป็นบริเวณกว้าง ท่านบาลัยทองกุมสิธิ์รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าได้ลงพื้นที่ติดตามและสุกยุ่การแก้ไขปัญหาดังกล่าวเมื่อวันที่เส้าสองพฤศจีพันมาตามข้อมูลระบุว่าพื้นที่ดินยุบตัวไปทั้งหมดหนึ่งแสนสา่พันตามและยังมีพื้นที่เสี่ยงบริเวณใกล้เคียงอีกกว่าสามแสนห้าสิพันตาแมตมีปัะสะสนเดือดห้นโดยโกงแล้วสิบเก้าครอบครัวทั้งดินนาหนองปา่าฟาร์มไก่และพื้นแลนแตก จุดเกิดเหตุนี้อยู่ในเขตสัมปทานขุดค้นเกลือปโปแตสตของบริษัทยุยหยวนคุ้มการดังกล่าวได้เซ็นสัญญาในวันที่9พฤศจิกายน2004ในมืนอทีทั้งหมด7,800เฮกตาร์ซึ่งได้แบ่งออกเป็น2เขตเขตที่1แม่าาแ, 2, แมนเขตนาตาลและเขตที่สองแมนเขตทงมังอายุสัญญาทั้งหมดแมน30ปีซึ่งเหตุการณ์ดินยุบหนี้บอได้เกิดขึ้นเทือเดียวแต่เกิดมาแล้วถึงสีครั้งในปีนี้ตั้งแต่เดือนพฤษภาแล้วประชาชนจะได้หับการสดเสแนวใด ต่อคำมามีทันศิลปรกรภูมาส,ายสัยศรีประธานคณะกรรมการปุกครองเมืองไซธนีได้เปิดเผยสองละการสดเสยเบื้องต้นที่พันการหาลือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและครอบครัวผู้เสียหายคือเขตดินยุบโตปะชะสนจากขายและบริษัทเฮนดีซื้อส่วนดินที่เจือนหรือมีความเสี่ยงจะเฮ็ดในรูปแบบการเศาเป็นแะยะซึ่งจะได้เฮ็ดเหตุงานห่วมกันในรายละเอียดเติม ด้านทานทรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าได้เสนอให้กวดเบิงไลหับทีปลาะสชนสูญเสียจากการผลิตและต้องหาวิธีสดเซยให้หมาะสมพร้อมของให้ปาะสชะนในเขตเสี่ยงหยุดกิจกรรมทุกอย่างเพื่อความปลอดภัยตอนนี้กำลังรอท่าเสียวสารจากเยอรมันมาสวยกวดสอบทางเทคนิคเพิ่มเติมท้านนี่ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อบ่พาดข่าวสารดีๆจากพวกเาハウタตแมกซิน